ด้านหน้าตัวตู้เชื่อมนะครับก็จะมีหน้าจอตรงนี้เป็นปุ่มปรับระบบนะครับ MMA เชื่อมธูป MIG ก็คือเชื่อม MIG กดมาอีกที MA ก็คือเชื่อมธูปนะฮะได้ 2 ระบบเลย ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับ volume นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งกระแสไฟคุณลูกค้าใช้กระแสไฟเท่าไหร่ก็ปรับตามความต้องการนะครับ ตรงนี้เป็น voltage ปรับไปทิศทางเดียวกันของการใช้งานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับผมของเชื่อมธูปตรงนี้จะเป็นที่ใส่สาย MIG 2เส้นนะครับสาย MIG ของเราตัวนี้จะเป็นรุ่นถอดออกได้นะครับถ้าเกิดวิ่งมาลวดติดสามารถ service ได้ ด้านข้างจะเป็นที่ใส่ลวดนะครับผม ของแถมในชุดมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากก็จะมีสาย MIG ให้เส้นหนึ่งหน้ากากแปลงเคาะมีให้หมดเลยสายดินสายเชื่อมมีให้พร้อมนะครับพร้อมลวดแถมให้ม้วนหนึ่งแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับจะมีหัวทิปแถมให้ทั้งหมด10หัวนะครับตัวนี้หัวละ40 บาท10หัวมูลค่า400เราแถมไปให้เลยนะครับก็คือว่าถ้าคุณลูกค้าใช้งานไประยะหนึ่งหรือนานๆนะครับ ตรงหัวนี้มันจะเกิดการสึกนะครับ ความร้อนสะสมอาจจะทำให้หัวละลายหรือรูบิดเบี้ยวนะฮะเราก็เปลี่ยนได้มี spare ให้10หัวใช้กันยาวๆเลย